สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 กันยายน 2566 วันที่ 4 กันยายน 2566 นางสาวณัชยานันท์ใจล้ำ เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีปฏิบัติงาน เข้าร่วมการประชุมชี้แจงการปฏิบัติงานในระบบ New GFMIS ไทย ช่วงสิ้นปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการประชุมมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติงานเกี่ยวกับระบบ New GFMIS ไทย ในการเตรียมความพร้อมการปฏิบัติงานก่อนสิ้นปีงบประมาณได้อย่างครบถ้วนถูกต้อง และเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ แนวทางการเงินไว้เบิกเหลื่อมปีและขยายเวลาการเบิกจ่ายเงิน วันที่ 4 กันยายน 2566 นางจรินพร อินยา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมกิจกรรมเสวนา KM ออนไลน์ หัวข้อ ระบบสารสนเทศทรัพยากรน้ำ ตอบโจทย์พื้นที่ตรงใจประชาชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดความรู้ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลประสบการณ์ข้อคิดเห็น และข้อเสนอแนะ โดยมีการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมสอดคล้องกับศักยภาพและบริบทของพื้นที่ วันที่ 6 กันยายน 2566 นางจรินพร อินยา เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันประจำปี 2566 รับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางเฟซบุ๊กองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย เพื่อสร้างการรับรู้การกระตุ้นให้คนในสังคมเล็งเห็นถึงปัญหาคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เพื่อสร้างความร่วมมือในหลากหลายรูปแบบที่จะช่วยขจัดปัญหาคอร์รัปชันให้หมดไป ต่อมานายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการประกันสังคมจังหวัดสุโขทัยครั้งที่ 4/2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสุโขทัย เพื่อติดตามสถานการณ์ผลการดำเนินการ และพิจารณากรณีทุพพลภาพ ผู้ประกันตนจำนวน 4 ราย เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 จำนวน 2 ราย และผู้ประกันตนมาตรา 40 จำนวน 2 ราย วันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2566 นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ประธานการประชุมพร้อมด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ ร่วมการประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ประจำเดือนกันยายน 2566 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนงานตัวชี้วัดนโยบายเร่งด่วนสำคัญของกระทรวงแรงงาน และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป้าหมายการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ รับฟังปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งให้แนวทางในการแก้ไขปัญหาและการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และบรรลุผลตามแผนการปฏิบัติงานที่ตั้งไว้ ทั้งนี้ นายบรรพต โพนุช สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย ขอให้ข้าราชการ พนักงานราชการ และพนักงานจ้างเหมาบริการ ตระหนักรู้ถึงภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ในการบริการประชาชนบนพื้นฐานของคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตและถูกต้องตามระเบียบที่กำหนด โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ขับเคลื่อนองค์กรให้ใสสะอาด ปราศจากการทุจริต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัยด้วยนะคะ